รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สนับสนุนรายการโดย ไอคอนสยาม ซี พี แรม จาวิรัตฟู้ดส์ Blue Shop Regene Collagen สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Talk Today นะคะ เราพบกันทุกวันอังคารเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที ทางช่อง AMARINTV HD สามสิบสี่ แห่งนี้ค่ะ และทางรายการ Talk Today นะคะ จะขอให้ทุกๆท่านนะคะ และทางรายการเองร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และร่วมแสดงความอาลัยถวาย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ดังนั้นวันนี้ทางรายการ Talk Today นะคะ เลยพาทุกคนมาที่ Icon Craft ไอคอนสยามชั้น ห้า นะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะ มีผลิตภัณฑ์ของทางมูลนิธิศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ จัดแสดงแล้วก็จัดจำหน่าย ซึ่งจุดนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวต่างชาติชื่นชมมาก แล้วก็บอกว่าผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานฝีมือของคนไทยค่ะ ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงสนับสนุนนั้น เป็นสินค้าที่มีคุณภาพและมีคุณค่าเป็นอย่างมาก วันนี้ Talk Today มีอะไรมาฝากผู้ชมบ้างไปติดตามค่ะ Talk of the Town
Breaker X Ohana Ready to Play Anywhere เปิดตัวคอลเลกชันใหม่พร้อมเล่นในทุกที่ถ่ายทอดพลังสนุก มิตรภาพและตัวตนคนรุ่นใหม่ โดยบริษัท เอส ซี เอส Sportswear จำกัดผู้ผลิตรองเท้า Breaker จัดงานเปิดตัวคอลเลกชันพิเศษ Breaker X Ohana Ready to Play Anywhere ที่ G Village Bangkok ร่วมกับทีมคอนเทนต์ชื่อดัง Ohana ถ่ายทอดแนวคิดไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็พร้อมเล่นพร้อมสนุกได้เสมอ
ในผลิตภัณฑ์ของเราก็จะมีเบเกอร์ สี่คูณสี่ แล้วก็ บี เค โฟร์ นะครับ ซึ่งก็ตอบโจทย์ในกลุ่มของผู้บริโภคของเราไปที่ดีอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราต้องการที่จะเน้นในส่วนกลุ่มใหม่ขึ้นมานะครับ ก็เป็นพวกกลุ่มพวกวัยรุ่นขึ้นมา แล้วก็ออกตัว Breaker Is Us ตัวนี้ขึ้นมานะครับ และในส่วนของ เบเกอร์ที่ X กับโอฮาน่าเนี่ยเราก็มองว่าในกลุ่มทีมของโอฮาน่าเนี่ยเป็นกลุ่มที่มี character ที่มีความครีเอทีฟมีความสามัคคี แล้วก็มี ความสนุกสนานอยู่ในตัวนะครับ เราก็เลย X กับโอฮาน่าครับ
Box set โอฮาน่านะครับผมข้างในนะครับผมก็มีรองเท้า
ใช่
มีผ้าเช็ดหน้าแล้วก็มีกระเป๋าด้วย สั่งซื้อที่ไหนครับ
Facebook ไอ จี TikTok แล้วก็ Shopee Lazada ของเบเกอร์ได้เลยครับ
จ้าจำนวนจำกัดนะครับผม
นอกจากรองเท้าแล้วในคอลเลกชันยังมีกระเป๋าผ้าและผ้าเช็ดหน้าในโทนสีเดียวกัน ออกแบบให้ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันของคนรุ่นใหม่ ทั้งดีไซน์และฟังก์ชันที่สะท้อนจิตวิญญาณ Ready to Play Anywhere ได้อย่างครบถ้วน
ไปดูภารกิจของกรมพละศึกษากันบ้างนะคะ ได้เปิดผลงานการพละศึกษาชาติ และแนวทางการขับเคลื่อนภารกิจต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ
กรมพละศึกษาเปิดผลสำเร็จงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมแนวทางขับเคลื่อนภารกิจการส่งเสริมการพละศึกษาสู่ความยั่งยืนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะมุ่งเน้นไปสู่การเป็นกลไกหลักในการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนไทยในทุกช่วงวัย เพื่อให้คนไทยออกกำลังกายเล่นกีฬา นันทนาการเป็นวิถีชีวิตเพื่อสุขภาวะที่ยั่งยืน
ก็สำหรับการจัดงานในวันนี้นะครับเราโฟกัสที่สองประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือผลงานในปีหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับซึ่งมีอยู่สี่ประเด็นหลักนะครับในเรื่องของการส่งเสริมกีฬานะครับในเรื่องของการส่งเสริมวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรในด้านการพละศึกษาและกีฬานะครับและสุดท้ายในเรื่องของการส่งเสริมนานาการนะครับซึ่งกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือคนไทยทั้งประเทศทุกช่วงวัยนะครับและอีกกลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มเป้าหมายที่เป็นนักเรียนนักศึกษาแล้วก็เยาวชนนะครับแต่ในปีหกเก้าเนี่ยเราก็จะยกระดับหรือจะขยายผลให้มากขึ้นนะครับการออกกำลังกายก็เป็นหนึ่งในชนิดกีฬาหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยเกิดการขยับตัวแล้วถ้าเกิดเกิดการขยับตัวอย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะแข็งแรงขึ้นแล้วการที่เราแข็งแรงขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดโรคเนี่ยมันก็จะลดลงการออกกำลังกายการเล่นกีฬาและนานาการช่วยให้คน ไทยมีความสุขได้
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เน้นการรณรงค์ประชาชนคนไทยออกกำลังกายสม่ำเสมอ โดยจัดกิจกรรมสุขภาพดี ดี พี อี Grow Strong สร้างกล้ามเนื้อ ลดไขมัน ร่างกายแข็งแรง มุ่งสร้างเป็นกิจกรรมต้นแบบรณรงค์ออกกำลังกายที่วัดผลเป็นรูปธรรม ตั้งต้นที่บุคลากรของกรมพละศึกษาเพื่อเป็นต้นแบบคนสุขภาพดี ร่วมเปลี่ยนชีวิตประจำวันง่ายๆ เพื่อสุขภาพที่ดี มีการประเมินและติดตามผลด้านองค์ประกอบร่างกาย พร้อมให้รางวัลจูงใจผู้ร่วมกิจกรรมสม่ำเสมอ
ไปดูโครงการดีๆจาก ซี พี แรม นะคะ ซึ่งดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นปีที่ สิบสอง แล้วนั่นก็คือโครงการปลูกเพื่อโลกยั่งยืนสำหรับในปีนี้ค่ะ ไปที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ค่ะ
นายวิเศษ วิสิทธิ์วินยู กรรมการผู้จัดการพร้อมด้วยผู้บริหารและพนักงานบริษัท ซี พี แรม จำกัด ผนึกกำลังกับชาวบ้านและส่วนราชการในอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ เดินหน้าโครงการปลูกเพื่อโลกยั่งยืนต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบสอง ณ อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ ร่วมกันปลูกต้นไม้ยืนต้นภายใต้โครงการปลูกเพื่อโลกยั่งยืน และแจกพันธุ์กล้าไม้ภายใต้โครงการแสนกล้าสู่แสนต้นรวมกว่า หนึ่งพัน ต้น ครอบคลุมพื้นที่กว่า เก้าพันหกร้อย ตารางเมตร
เราทำโครงการปลูกเพื่อโลกยั่งยืนนะครับ อันนี้ก็คือความหมายว่าเราจะมาปลูกป่าเพื่อปลูกพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้นนะครับ พื้นที่สีเขียวเนี่ยเราต้องมีการเพิ่มทุกปีทุกปี เพราะว่าเราต้องการที่มาส่วนหนึ่งคือมาดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนะครับ เพื่อจะให้โลกเราเนี่ยมีอากาศดีๆนะครับ เราเริ่มมีเป้าหมายมาตั้งแต่ปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะฉะนั้นเราปลูกมาถึงวันนี้จริงๆนะ สิบสอง ปีแล้ว แต่เรามีเป้าหมายว่าเราตอนนี้เราจะนับไปเรื่อยๆเนี่ยในจำนวน สิบ ปีจะปลูก หนึ่งแสนสองหมื่น ต้นนะครับ วันนี้มาถึงก่อนที่จะปลูกวันนี้เราปลูกไปแล้ว หกหมื่นห้าพัน ต้นนะครับ โครงการปลูกป่าแบบนี้นะครับ เราต้องการทำร่วมกันนะครับ เราก็มีทำร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ที่ราชการบอกว่าอยากจะปลูกป่าเราก็เข้าไป เรามีการปลูกร่วมกับชุมชน แล้วไม่พอนะครับ เราก็เห็นว่าชาวบ้านบางทีก็มีพื้นที่ว่าง เราก็มอบต้นกล้า อันนี้ก็คือชาวบ้านสามารถปลูกในพื้นที่ของตนเองได้ด้วย ซึ่งพืชเหล่านี้บางพืชก็เป็นอาหารนะครับ ให้ดอกให้ผลให้ อย่างเช่นวันนี้ก็มีต้นขี้เหล็ก ก็สามารถไปทำอาหารได้นะครับ ก็เป็นโครงการที่ดีๆ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ประเทศไทยเรามากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับ เป็นหนึ่งในโครงการที่เราร่วมทำกับชุมชนนะครับ
ตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมาโครงการปลูกเพื่อโลกยั่งยืนปลูกต้นไม้ไปแล้วกว่า หกหมื่นห้าพัน ต้น และแจกต้นกล้าไม้สะสมมากกว่า แปดหมื่นเจ็ดพัน ต้น โดยมีเป้าหมายปลูกต้นไม้ หนึ่งแสนสองหมื่น ต้นภายในเวลา สิบ ปี ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือการสร้าง carbon sink หรือพื้นที่สีเขียวที่ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ฟื้นฟูป่าไม้และเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ
และที่ ไอคอนคราฟต์ ไอคอนสยามชั้น ห้า แห่งนี้นะคะ อย่างที่กรบอกว่าวันนี้กรพามาดูในโซนของมูลนิธิศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ซึ่งมีผลิตภัณฑ์จากศิลปาชีพมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าจากผ้าไทยนะคะ มีงานประดิษฐ์ มีงานหัตถกรรม และยังมีผ้าจากชาวเขาด้วย ใครที่สนใจแวะมาดูกันได้เลยนะคะ ช่วงนี้พักกันครู่เดียวค่ะ Talk Today Mu X The Next Peak สู่จุดพีคใหม่ของชีวิต Talk to you สำหรับใครที่ชอบลุยลุย adventure ห้ามพลาดข่าวนี้เลยนะคะ เพราะว่าทาง Isuzu เขาเปิดตัวรถปิกอัพทุกรุ่นลายใหม่เลยนะคะ ครบเลยไปดูกันเลยค่ะว่ามีรุ่นไหนบ้าง
อีซูซุเดินหน้าเปิดตัวรถปิกอัพแห่งอนาคตครบทุก line-up ใหม่ Isuzu D-Max The One and Only หนึ่งเดียวเท่านั้น รถปิกอัพที่สืบทอด ดี เอ็น เอ แห่งความเชื่อมั่นมากกว่าครึ่งศตวรรษ นำทีมโดย ใหม่ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ รถปิกอัพสปอร์ตออฟโรดดีไซน์ใหม่ทั้งภายนอกและภายในกับสีใหม่ Inishmore Grey Opaque พร้อมฟังก์ชันใหม่ อี พี เอส พวงมาลัยไฟฟ้า กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา Surround View Camera พร้อมมุมมองใต้ท้องรถ และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ เอ ดัส เวอร์ชันล่าสุด ใหม่ด้วย Isuzu X Series Too Hot to Handle ครั้งแรกกับเครื่องยนต์ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด มาพร้อมชุดแต่งใหม่ The X Package และสุดยอดรถอเนกประสงค์ Mu X The Next Peak สู่จุดพีคใหม่ของชีวิตที่มาพร้อมกับช่วงล่างใหม่ โช้คอัพแบบ Stiff Flex นอกจากนี้อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ Isuzu ภูมิใจนำเสนอคือการพลิกโฉมสนามทดสอบรถขับเคลื่อนสี่ล้อ Isuzu โฟร์ บาย โฟร์ Land สู่สนาม Isuzu โฟร์ บาย โฟร์ Experience ทั้งนี้มิสเตอร์ทาคาชิฮาตะกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชร Isuzu เซลจำกัด เผยว่าหลังจากที่เปิดตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force ซึ่งเป็นเทคโนโลยีดีเซลแห่งอนาคตเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ได้รับความนิยมและความไว้วางใจจากผู้ใช้รถยนต์ชาวไทยอย่างดีเยี่ยม ด้วยชื่อเสียงและความเชี่ยวชาญในการผลิตรถเพื่อการพาณิชย์ในวันนี้ ยังคงมุ่งมั่นที่จะนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้ใช้รถชาวไทย ด้วยการเปิดตัวรถปิกอัพรุ่นใหม่ Isuzu D-Max The One and Only หนึ่งเดียวเท่านั้นด้วย ดี เอ็น เอ หนึ่งเดียวที่สืบทอดความเชื่อมั่นของ Isuzu มากกว่าครึ่งศตวรรษ ตอบโจทย์ผู้ใช้งานได้อย่างเต็มที่
คุณผู้ชมคะทุกวันนี้เนี่ย เอ ไอ เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วหลายๆคนปรึกษา เอ ไอ แต่ก็แลกกันมาด้วยค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายรายเดือนด้วยนะคะ ล่าสุดทางกระทรวง ดี อี ค่ะ จับมือกับ Google Cloud สนับสนุนให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป สามารถที่จะใช้โปรแกรม เอ ไอ ในระดับพรีเมียมได้ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามรายละเอียดเลยค่ะ
นายชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนำทัพ ดี อี จับมือ Google Cloud เสิร์ฟ Google เอ ไอ Pro ให้นักศึกษาใช้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ตั้งเป้าเฟส สอง ศึกษาเพื่อขยาย เอ ไอ ระดับพรีเมียมสู่คนไทยกว่า ห้า ล้านคน
ในเชิงของเจตนาของการร่วมมือกันนะครับ ผมว่าจริงๆเรามีเจตนาความตั้งใจเดียวกัน นั่นก็คือเราอยากที่จะยกระดับมาตรฐาน ทั้งในเรื่องของการเข้าถึงตัวเทคโนโลยี เอ ไอ ให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยให้ทั่วถึงมากขึ้น ลดความเหลื่อมล้ำ แล้วก็อยากที่จะยกระดับในเรื่องของ เอ ไอ Literacy เพิ่มขึ้น เพราะว่าผมว่าเราทุกคนก็คิดเห็นและมองตรงกันว่า เอ ไอ ในวันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงที่ควรจะต้องกลายเป็น สิทธิพื้นฐานในอนาคตอันใกล้หากเป็นไปได้ที่ประชาชนชาวไทยควรจะมีเพื่อให้ประเทศเนี่ยพัฒนาไปอนาคตข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ขอบคุณทุกคนขอบคุณทาง Google นะครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็หวังว่าน้องๆทุกคนจะได้ใช้ประโยชน์ จากโครงการดีๆแบบนี้ให้ได้มากที่สุด
ความร่วมมือในครั้งนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่เป็นรูปธรรมในการสร้างรากฐานด้าน เอ ไอ ที่แข็งแกร่งให้กับประเทศ โดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและ Google Cloud ยังคงทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด โดยกระทรวงจะเร่งพัฒนาองค์ความรู้ด้าน เอ ไอ ให้ประชาชนทุกกลุ่มเข้าถึงได้ และจะร่วมมือกับภาคเอกชนและสถาบันการศึกษาในการสร้างสังคมแห่งการใช้ เอ ไอ อย่างมีความรู้และจริยธรรม
คุณผู้ชมคะพูดถึงมะเร็งสำหรับผู้หญิงนั้น มะเร็งเต้านมเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งเลยนะคะ ดังนั้นทางศูนย์จีโนมิกส์ศิริราชค่ะ ร่วมกับบริษัท แอสตราเซเนกาประเทศไทยจำกัดนะคะ ชวนทุกท่านมาค้นหาวิธีป้องกันและรักษามะเร็งเต้านมที่ใช่ในแบบของคุณค่ะ
ดีกว่าการรักษาคือการป้องกันมะเร็งเต้านม ศูนย์จีโนมิกส์ศิริราชร่วมกับแอสตราเซเนการณรงค์ผู้หญิงไทย ค้นหาวิธีป้องกันและรักษามะเร็งเต้านมที่ใช่ในแบบคุณ ยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วยมะเร็งเต้านม ในงาน Find Your Personal Pink ค้นหาวิธีป้องกันและรักษามะเร็งเต้านมที่ใช่ในแบบคุณ
งานนี้เราจัดทุกปีเลยนะครับในเดือนตุลาคมนะครับวันนี้ก็จัดวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมครับธีมของปีนี้ก็จะเป็นธีมที่เรียกว่า Find Your Personal Pink นะครับเพื่อเป็นธีมซึ่งทำให้หลายคนก็อาจจะเห็นว่าแม้มะเร็งเต้านมจะเป็นมะเร็งซึ่งเจอได้ในผู้หญิงแล้วก็ทุกๆคนที่เป็นมะเร็งเต้านมก็อาจจะคิดว่าตัวเองนั้นมีความเหมือนกันก็คือเป็นโรคเดียวกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยครับแต่ละคนก็อาจจะมีประเด็นหรือมุมมองหลายๆอย่างที่มีความแตกต่างกันนะครับนำไปถึงแนวทางของการรักษาที่ต่างกันสูตรยาที่ต่างกันการวางแผนการผ่าตัดการคัดกรองหรือแม้กระทั่งการป้องกันหลังการที่จะรักษาเรียบร้อยแล้วที่ต่างกันด้วยนะครับอันนี้ก็คงเป็นธีมหลักนะครับที่ทำเราจะส่งสัญญาณหรือว่าส่งสารไปในปีนี้ครับ
การรณรงค์ครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อสร้างการตระหนักรู้เรื่องการคัดกรองมะเร็งเต้านมให้กับผู้หญิงไทย แนะนำให้ตรวจเต้านมด้วยตนเองทุกเดือนหลังหมดประจำเดือน และควรเข้ารับการตรวจโดยแพทย์หรือเครื่องเอ็กซเรย์เต้านม แมมโมแกรม ตามเกณฑ์อายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้น
พาไปดูพรรคไทยก้าวใหม่ค่ะคุณผู้ชม เตรียมที่จะผลักดันนะคะ เรียกว่าเป็น Mobile STEM Lab นี่เป็นห้องเรียนเทคโนโลยีเคลื่อนที่นะคะ เปรียบเสมือนโรงเรียนขนาดเล็กเลย ไปได้ทุกพื้นที่เพื่อที่จะลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาค่ะ
พรรคไทยก้าวใหม่นำ Mobile STEM Lab ให้นักเรียนชั้นประถม สี่ จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง โรงเรียนเกษมพิทยาเขตวัฒนากรุงเทพ ได้สัมผัสประสบการณ์การเรียนเทคโนโลยีล้ำสมัย เชื่อมจินตนาการกับองค์ความรู้ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา
ครับโครงการนี้เป็นหนึ่ง ในสิบโครงการที่พรรคไทยก้าวใหม่เราอยากทำให้ พี่น้องประชาชนเห็นว่านโยบายของพรรคการเมืองต่อไปนี้มันต้องจับต้องได้จริงๆ โครงการนี้จะทำให้เด็กเข้าใกล้เทคโนโลยีตั้งแต่เล็ก ตั้งแต่ป หนึ่ง เราอยากเห็นชาวนาชาวสวนชาวไร่ใช้เทคโนโลยีไปช่วยในการปลูกพืชไร่ เด็กรุ่นใหม่เหล่านี้แหละเขาจะรู้ว่าอ๋อเทคโนโลยีมันทำได้ก็ถ้าเขาปริ้น สาม ดี เป็นเขาเขาเข้าใจแล้วว่าเทคโนโลยีมันทำได้ กิจกรรมเหล่านี้ต้องมีเยอะๆครับเราจะทำให้เห็นครับ
คุณครูกับเทคโนโลยีเนี่ยครับคือการสอนแล้วต้องสอนควบคู่กัน เอามาบูรณาการได้ครับ แล้วนักเรียนก็จะตั้งใจเรียนมีความสุข เป็นโครงการที่สามารถมาบูรณาการในรายวิชาได้ทำให้เราเรียนรู้เรียนรู้จากการเรียนการสอนควบคู่กับเทคโนโลยีได้ครับ คือเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยครับ
อยากจะชมเด็กๆน้องๆในวันนี้ว่าพวกหนูทำได้ จากสิ่งที่หนูเคยคิด แต่หนูอาจจะไม่เคยทำแต่วันเนี้ยหรือว่าในโรงเรียนในพื้นที่อื่นๆเนี่ยจะมีคำว่าพวกหนูก็ทำได้เหมือนกันค่ะ
ได้เห็นเด็กๆมีความสุข ผู้ปกครองก็มีความสุขที่ได้ได้มา ดูแล ขอบคุณทีมงาน
หลังจากนี้ทางพรรคไทยก้าวใหม่จะนำ Mobile STEM Lab เดินทางไปยังโรงเรียนในต่างจังหวัด เพื่อให้นักเรียนที่อยู่ห่างไกลได้มีโอกาสเช่นเดียวกัน ซึ่งโครงการนี้ทำให้เด็กได้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ สามารถถ่ายทอดสิ่งที่ต้องการออกมาพัฒนาต่อเติมให้เห็นภาพได้จริง
ผู้ชมคะด้านหลังของกรนี้ก็เป็นงานไม้งานหัตถกรรมฝีมือของชาวไร่ชาวนาที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงท่านเคยมีพระราชกระแสรับสั่งไว้นะคะว่าไม่ว่าจะเป็นชาวไร่หรือชาวนาก็มีความเป็นศิลปินทุกคนค่ะ และช่วงนี้เราจะพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้าค่ะจะพาไปดูบรรยากาศลอยกระทงวันที่ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี ร่วมกับสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ จัดการแถลงผลการสำรวจสุขภาพประชาชนไทยโดยการตรวจร่างกายครั้งที่ เจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในหัวข้อสถานการณ์โรค เอ็น ซี ดี ของไทย แนวโน้มและข้อเสนอเชิงนโยบายภายใต้การสำรวจสุขภาพประชาชนไทยโดยการตรวจร่างกาย
ครับจากสถานการณ์นะครับก็ยืนยันตรงกันหมดเลยนะครับว่าโรค เอ็น ซี ดี นี่มีภาวะเพิ่มขึ้นนะครับทั้งสัดส่วนของผู้ที่เป็นเบาหวานก็สูงขึ้นผู้ป่วยที่เป็นความดันโลหิตสูงก็สูงขึ้นนะครับแล้วก็มีภาวะของอ้วนนะครับและรวมถึงอ้วนลงพุงที่สูงขึ้นด้วยนะครับทำให้ระบบงบประมาณในการดูแลรักษาที่เพิ่มสูงขึ้นอาจจะทำให้ความสุขของคนไทยลดลงสภาพเศรษฐกิจก็อาจจะไม่สามารถรองรับการรักษาพยาบาลและภาระที่มากขึ้นได้ตรงนี้เป็นส่วนที่อาจจะต้องให้สังคมทั้งสังคมกลับมามองย้อนเพื่อจะบริหารจัดการในการสร้างกระแสใหม่ๆในการดูแลสุขภาพครับ
คือปัจจุบันเนี่ยเรื่องของ เอ็น ซี ดี อะค่ะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีนโยบายในการคัดกรอง เอ็น ซี ดี ในกลุ่มคนที่อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะมันควรจะต้องมีการคัดกรองให้คนเหล่านี้เข้าสู่ระบบเพื่อที่จะตรวจโรคต่างๆมากขึ้นไหมนะคะ
การจะควบคุมโรค เอ็น ซี ดี ให้ได้ผลต้องปรับกลยุทธ์ในการจัดการปัจจัยเสี่ยงสุขภาพ ควรกำหนดให้ปัจจัยเสี่ยงสุขภาพเช่นอัตราการสูบบุหรี่ ดื่มสุรา อ้วน เป็นตัวชี้วัดในการดำเนินงานและให้มีการคัดกรองร่วมกับการคัดกรองเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และควรขยายการคัดกรองที่ปัจจุบันคัดกรองคนอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป ให้ครอบคลุมกลุ่มอายุต่ำกว่า สามสิบห้า ปีที่มีปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพด้วย
Talk Today.
สนับสนุนโดย Regene Collagen จากวิรัตฟู้ดส์ Blue Shop
Talk Together.
คุณผู้ชมคะก่อนเลือกชุดได้แล้ว พร้อมที่จะไปร่วมงานลอยกระทงไอคอนสยามไทคอนิกลอยกระทง สองพันยี่สิบห้า แล้วค่ะ ร้อยใจไทยรักสายธารเจ้าพระยา ไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
ลอยกระทง สองพันยี่สิบห้า น้อมรำลึกสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สานต่อพระราชปณิธานอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย ร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงดำรงรักแม่น้ำเจ้าพระยา
เป็นปีแรกที่ฟรีนได้เอ่อร่วมงานกับไอคอนสยามแล้วก็เป็นงานลอยกระทงครั้งแรกด้วยของฟรีนภูมิใจมากๆค่ะที่ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการใส่ชุดไทยแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของไอคอนสยามจริงๆอยากให้ทุกคนได้เห็นทั่วโลกได้เห็นว่าเออชุดไทยของเราสวยมากแล้วก็มันปราณีตมากๆจริงๆค่ะอืมกว่าจะได้แบบเป็นแผ่นเป็นผืนอันนี้คือปักมือหมดเลยนะคะหนูถามพี่ข้างหลังที่แต่งตัวให้หนูมาเป็นคุณครูถามคุณครูว่าแบบครูคะอันนี้คือ กรรมวิธีมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ต้องเย็บทีละทีละเขาเรียกว่าอะไรทีละทีละด้ายเลยอะค่ะแล้วก็ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ประณีตมากส่วนส่วนเครื่องประดับก็เหมือนเป็นทองคำแท้ที่ น่าจะตีกันแบบ อยากให้ทุกคนเห็น detail ว่ามันแบบละเอียดมากค่ะสนุกวันลอยกระทงก็จะได้แบบว่า ลอยทุกข์ลอยโศกจะได้ happy กันวันลอยกระทงค่ะ
งานลอยกระทงในปีนี้ไอคอนสยามยังคงไว้ซึ่งคุณค่าความงดงามของประเพณีไทย ควบคู่กับการส่งเสริมความยั่งยืน โดยมีชาวไทยและชาวต่างชาติร่วมแต่งกายด้วยชุดไทยและชุดโทนสีสุภาพ มาลอยกระทงจากวัสดุธรรมชาติบนรางลอยกระทง ที่สามารถลอยกระทงได้อย่างสะดวกปลอดภัย และเป็นเอกลักษณ์เพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทยของไอคอนสยาม
เป็นยังไงบ้างคะก่อนพาไปชมบรรยากาศสวยๆ ของงานวันลอยกระทงที่ไอคอนสยามแล้วนะคะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาสวยมากๆเลยค่ะ และนี่ก่อนก็เตรียมกระทงนะคะ เป็นกระทงใบลานไปลอยในปีนี้เช่นเดียวกันค่ะ และนอกจากนี้นะ เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ฮ่องกงกันบ้างค่ะ นอกจากเราจะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกภารกิจหลักก็คือการกินอาหารอร่อยๆนะคะ ที่สำคัญจะต้องมีโรงแรมที่นอนสบายๆอบอุ่นและก็หรูหราไว้สำหรับเราด้วย ก่อนจะแนะนำโรงแรมให้ทุกท่านได้รู้จักกันไปดูเลยค่ะ
การเดินทางมาท่องเที่ยวฮ่องกง นอกจากมาไหว้พระสักการะขอพร มาลองชิมอาหารท้องถิ่นของชาวฮ่องกงแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ฟินได้ก็คือการพักผ่อนในโรงแรมดีๆ อย่าง The Park Lane Hong Kong Autograph Collection ซึ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการใจกลางแหล่งช้อปปิ้งแสนสะดวกสบาย มองเห็นทิวทัศน์อันงดงามของอ่าววิกตอเรีย ทุกคนที่ได้มาพักที่นี่จะได้รับความประทับใจ ทั้งผ่านการออกแบบที่โดดเด่น ประสบการณ์การทำอาหารที่ประณีต และทำเลที่ตั้งระดับพรีเมียม โดยโรงแรมแห่งนี้ผสมผสานอิทธิพลจากตะวันออกและตะวันตก เข้ากับ Exactly Like Nothing Else ของ Autograph Collection อย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อเติมเต็มความมีชีวิตชีวาใหม่ให้กับพื้นที่อ่าววิกตอเรีย ถือว่าเป็นโรงแรม ห้า ดาวที่นักท่องเที่ยวชาวไทยน่าจะชื่นชอบ เพราะอยู่ไม่ไกลจาก เอ็ม อาร์ ที สถานีคอสเวย์เบย์ ทางออก E เดินออกจากสถานีเลี้ยวซ้าย สอง นาทีก็ถึงโรงแรม The Park Lane Hong Kong Autograph Collection เป็นโรงแรมที่พักในเครือ Marriott Bonvoy มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีห้องประชุมสำหรับจัดงานอีเวนต์ มี Wellness and Discovery บริการห้องฟิตเนส ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ที่โดดเด่นมาก ๆ คือห้องอาหาร Sky Roof Bar and Brasserie ชั้น ยี่สิบเจ็ด ของโรงแรม คุณผู้ชมจะสามารถมองเห็นทิวทัศน์อันงดงามของอ่าววิกตอเรีย และแสงสีตึกระฟ้ายามค่ำคืนได้จากมุมนี้ สำหรับเมนู Welcome Dinner จะได้รับความประทับใจกับคอนเซปต์ Farm to Table อย่างเมนู Pan Fried Duck Foie Gras ที่ใช้ดอกโลบิเลีย ที่ปลูกเองบนชั้นดาดฟ้าของโรงแรมมาตกแต่งจาน ซึ่งบนดาดฟ้าของโรงแรมในพื้นที่ สองพัน ตารางฟุต จะมี Secret Garden ที่มีการปลูกพืชผัก เก็บผักและดอกไม้ เพื่อส่งมอบให้กับหัวหน้าเชฟของห้องอาหารแต่ละแห่งของโรงแรม รวมทั้งแผนกจัดเลี้ยงและแผนกเบเกอรี่ ดังนั้นวัตถุดิบที่ได้จาก Secret Garden ก็จะสดมากๆค่ะ ที่แห่งนี้ถือเป็นโรงแรมที่มีเอกลักษณ์ให้กับนักเดินทางรุ่นใหม่ ที่กำลังมองหาประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร และแท้จริงในฮ่องกง ต้องห้ามพลาดนะคะ
กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ ได้แถลงผลความสำเร็จในโครงการเดินหน้าและขยายผลทางธุรกิจทั้งในแบบของ เอส เอ็ม อี Startup และ Content Creator ค่ะ
กระทรวงอุตสาหกรรมโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อมร่วมกับบริษัทเดลต้าอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน แถลงผลสำเร็จการดำเนินโครงการเชื่อมโยงแหล่งเงินทุนและตลาดสำหรับวิสาหกิจเริ่มต้น ในวาระครบรอบหนึ่งทศวรรษ พร้อมมอบเงินทุนสนับสนุนการจัดตั้งและขยายธุรกิจแก่สตาร์ทอัพและคอนเทนต์ครีเอเตอร์รวม สามสิบเอ็ด ราย มูลค่า ห้า ล้านบาท ตั้งเป้าสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยตลอด สิบ ปีของโครงการสามารถสร้างผู้ประกอบการอัจฉริยะเข้าสู่วงการแล้วกว่า สองร้อยสามสิบเจ็ด ราย ด้วยเงินทุนสนับสนุนรวมกว่า สามสิบแปด ล้านบาท และสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจได้แล้วกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
เห็นไหมคะคุณผู้ชมชุดไทยใครใส่ก็สวยก็หล่อกันทุกคนเลย จะใส่เนื่องในเทศกาลหรือว่าไม่มีเทศกาลจะมาใส่ถ่ายรูปเฉยๆ ก็ดีเหมือนกันค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมใครสนใจนะคะ มากันได้ที่ห้องภาพวันวานเมืองสุขสยามชั้น จี ที่ไอคอนสยามนั่นเอง เขาเปิดให้บริการทุกวัน เลือกชุดได้แล้ว มีบริการแต่งหน้าทำผม แล้วก็มีฉากสวยๆให้ถ่ายกันด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณที่ให้เรามาถ่ายที่นี่ด้วยนะคะ และต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเรา Rejuve Collagen และจารัตฟู้ดค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการ Talk Today เราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันอังคารหน้าเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที ทางช่อง AMARINTV HD สามสิบสี่ วันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.